ใช่ปิกาจูเห็นตูดปิกาจู แล้วมันอันนี้มันไม่มีที่หมุนเลย ซื้ออะไรให้ลูกอ่ะ หนอน ข้าวเหนียวอ่ะที่บ้านมีพิซซ่า ไก่ย่างไหมอ่ะ มันเผ็ด มันมีไอ้นี่น้องมันไม่กิน อาเธอร์ดำมากเลยลูก ดูโยกเลย ไอ้นี่โยกคนเดียว
เขาอะเคยแบบโยกมาอย่างเงี้ยโยกมาข้างหน้าแล้วแบบมันจะให้ตัวได้นิดนึงใช่ไหม แล้ว มันรู้สึกเหมือนมันลอยขึ้นมาไอ้ตัวเนี้ย แบบ
ฟินไหมล่ะ ดีไหมครับ จับมือหน่อยจับมือหน่อย ไอ้หนูโย แม่ว่าตัดผมข้างหน้าอีกหน่อยไหม จับมือไอ้จับมือ
ดูลูกเล่นรถไฟหนอนเล่นเครื่องบินเล่นอะไรเงี้ย ดูดิดูลูกดิ มันอยู่คนเดียวเลย จ่ายเท่ากันทำไมมันกว่าเขาวะ ฮะ จ่ายเท่ากันหมดเนี่ยแต่มันแรมมันกว่าเขาวะ
ไม่มีเพลงเลย ไม่มีเพลงโจ๊ะเลยไม่มีเพลงโจ๊ะป่านนี้ อย่าปอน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 
ย่าเนี่ย มีย่ากับยาย
อาเธอร์มันมีโยกหน้าแล้วโยกโยก
มา
เออ
ดูหน้ามันไม่ค่อยฟินเลยว่ะ
มันช้าเมื่อกี้มันโยกเลย
โยกให้มันไปเร็วๆนะ
อ้าวทำไมมันช้า มันไปช้าแป๊บนึงรอก่อน โยกกันใหญ่แล้วโยกหน้าใหญ่แล้ว มันไม่ทันใจ มาแล้วเร็วแล้วลูกเร็วแล้ว นี่ช่วยกันโยกกัน ได้แล้วเร็วแล้วลูก ช้างกินตูดอ่ะเด้อ ดูนะ
ตลกอ่ะปิกาจูให้กินไล่ตามอ่ะปิกาจูไล่ตาม
แล้วหน้าตาน่ากลัว
ดูดูดิดูดูหน้า
เออ
ไหนทำหน้าให้แม่ดูหน่อยดิ เออ มันว่ะเขาบอกอ่ะมัน
เดี๋ยวดู เอาเร็วแล้ว หมอบหมอบวะเออ โอ้ย
มันว่ะเขาอ่ะ
ดูนะ เรือธงเทงมากอ่ะ ดูนะ ซิ่งว่ะโอ้โหซิ่งอ่ะโอ้โห ใช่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 เหรอ เอาเขาอีนั่งรอไว้พ่อ นู่นไง ไปนั่ง
ตอนถ่ายทำไมนะ
ไม่ bye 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 เธอ bye bye ดูท่า
กินอะไรดีแม่ กินไปเลยดีกว่า
ต้มปลาไหม bye bye
บ๊ายบาย
พ่อ แม่ว่ามันเล่นยันยายมา
ยายมาถึงแล้วนะ
น่าจะ บาย
ไปไหว้พระไป
พี่ช้างอะคุยกับช้างอะตำรวจอวกาศคุยกับช้างแล้ว
นั่ง
<laughs> ครับ ตอนนี้เป็นนักสำรวจอวกาศครับ ไม่ใช่
จินตนาการล้ำเลิศ
พ่อ พ่อยังมา เจออะไรมั่งอะลูกเจอช้างเหรอ <laughs> ช้างเหรออวกาศนะ พ่อมึงขำ
ฮ่าแล้วปิกาจูอ่ะ ปิกาจูมันไล่หนู ปิกาจูมันอยู่นะแต่ปิกาจูตัวนั้นมันน่ากลัวจริง
<laughs> มันหน้าถนน
มันกลางถนนโดเรมอนกลางถนนนะ
อาเธอร์ทำอะไรเนี่ยสำรวจอวกาศเหรอ จะไปดวงดาวแล้ว ไปเลย ครับ เจออะไรมั่งครับ อ๋อเขามีหมวกด้วย เออ ดาวหมวกอ่ะ โอ้ยโอ้ยมันอยู่ <laughs> อาเธอร์เดี๋ยวหล่น เดี๋ยวหล่น อาเธอร์เบาๆอย่าหล่นลูก นักสำรวจอวกาศเจออะไรแล้วเนี่ย ครับ หูย โอ้โหย โอ้โหย โอ้โห จิตรกรน้อย ตอนแรกนึก